ใส่ปุ๋ยหมักจากธรรมชาติพุ่นเด้อแล้วจากบักพริกกะแคดแลดมาหดบักเขือยาวบัดนี้โอ้ยจะเป็นปลูกหลายแนวเบ็ดไปซุปกินแลงนี่ซะบ่แล้วจากหดผักก็มาเบิ่งสาน้ำมีทั้งหมด2บ่อครับปลาดุกทั้ง2บ่อเลยเลี้ยงปลากันเป็นเจ้าหูจากความคักลี่เก่งขนาดเอาที่พอกูคือไปอยู่พุ่น
มีทั้ง เลี้ยง โอ้ย เราไปสับดอกกระเจียว
เป็นตาได้บ่ล่ะพ่อ
ข้างสนามก็มีเปล VIP
ไว้คำนวณหนี้ธ.ก.ส.ให้ยายยง
เอาบ่พอเขามานั่งห่างแหโตดโหมดอยู่นี่อีกละ
เราอยากกินย่างปลาดุกว่าซั่น
ได้เวลาเลิกงามยามดี
อุ้ยเบิ่งสภาพอีพ่อกู
มันเป็นแต่มีแห้งดึกบ่ล่ะหลังจากที่ห่างแหสับเสร็จเรียบร้อย
หนึ่งสองสาม แหต่ำกอกล้วย
ได้ไม่ได้มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม
ได้รับหน้าที่ลงไปเอาแหนี่แล้วเนาะสิได้ เอา ก้อนแหบ่แตกก็ได้ติ
สรุปได้อีหลี ออกจากหาป่ามาเบิ่งบ่อเลี้ยงหนูครับพี่น้อง
เรากำลังล้างกระบะน้ำให้หนู
เพื่อความอนามัยหนูจะได้บ่ท้องเสียเนาะ หลังจากนั้นก็เป็นการให้อาหารและน้ำหนูสัตว์เลี้ยงแล้วหลายหลายล่าสุดหมาก็ออกลูกอีก2ตัว
ยังละนอนติบัดนี้
สับเสร็จจากภารกิจทุกอย่างพักผ่อนตัวบาดนี้ครับผมสวัสดีครับ
อีหยังก็ดอกกระเจียวอะ